มาสวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะซ่อม power bank นี่ power bank เนี่ย เป็นของเพื่อนผมเองนะ ในกลุ่มไรเดอร์ด้วยกันนี่แหละ อาการก็คือมันไฟออก ได้แค่ช่องเดียว มีตัว test นะครับ ที่ช่องไหนวะ ช่องนี้มั้ง ช่องนี้นี่ออก นะครับ อันนี้ไฟออกไหม อันนี้ไม่ออกนะ อันนี้ออกนะครับ ออกแล้วมันไหลเท่าไหร่ก็ เท่าที่วัดดูเนี่ย อุปกรณ์ผมมารับกระแสได้แค่แอมป์เดียวนะ แอมป์เดียวของ 5 โวลต์นะครับ สองช่องนี้เต็ม 1 แอมป์ 5 โวลต์ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นพวก fast charge อ่ะมันจะเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์ที่รองรับ fast charge ที่เหมือนคนอื่นเขา คือของผมอ่ะ เครื่องที่ถ่ายอยู่อ่ะมันเป็น OnePlus นะครับ มันเป็นระบบ warp charge หรือว่า dash charge นั่นเองนะ มันจะไม่เหมือนกับ ช่อง USB ปกติที่มือถือทั่วๆไปเขาใช้กัน เช่น Xiaomi Realme Oppo นะครับ พวกนั้นจะเป็น fast charge อีกระบบหนึ่งนะครับ ของ Dash Charge นะครับ Dash Charge เนี่ยตัวสายเนี่ยตัวรับเลยนะ มันจะมีหงอนออกมาอันหนึ่งครับ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เอาง่ายๆ มันก็เลยไม่สามารถเช็คได้ว่าตัวของผมมันรับหรือเปล่านะ ไม่สามารถเช็คได้ว่ามันเป็น fast charge หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า แต่ว่าเอาให้มันชาร์จออกก็พอแล้ว ตอนนี้มีช่องไหนที่ไม่ออกนะครับ มันมีเพื่อนผมบอกว่ามันออกช่องเดียวนะ เวลามันชาร์จจริงๆอะนะครับ แต่วันนี้ผม test เนี่ยมันออกสองช่องแล้วซ้ายขวา ช่องกลางเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย ไม่น่าจะซ่อมได้นะครับ เพราะว่าปิ้นมันหลุด ปิ้นของขาตัว USB เนี่ย Type A เนี่ยมันหลุดนะครับ ถ้าปิ้นหลุดเนี่ยคือมันไม่ได้แล้วครับ มันไม่มีจุดเชื่อมนะ แต่ เราก็เดี๋ยวเราแกะมาดูก่อนนะว่ามันเอ้ยมันน่าจะรอดไหม work ไหม มีวิธีซ่อมไหมนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ก็แกะให้ดูก่อน power bank ตัวนี้มันคือมันมีอาการรูปร่างมันเริ่มบวมข้างนอกแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่ค่อยชัดพอเราแกะดูข้างในเนี่ยคือแบตมันบวมแบตมันบวมแล้ว พวกนี้มันจะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ หรือว่าแบตซองนั่นเองลิเธียมชนิดซอง หรือว่าแบตเหลวนั่นเองนะครับ มันจะเป็นโพลิเมอร์นะครับ เป็นโพลิเมอร์ มันจะเป็นแบบกดลงมามันก็จะรู้สึกนิ่มๆนะครับ ต่อให้มันไม่บวมอ่ะ กดลงมาบางทีบางจุดก็รู้สึกนะว่ามันนิ่มนะครับ ถึงมันจะอัดเป็นรูปให้ดูแข็งแล้วก็ตามนะ แล้วก็พวกนี้ใช้ไปนานๆมันจะมีแก๊สสะสมในนี้ครับ มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่บวม บางคนคิดว่าบวมแล้วเจาะนะครับ เจาะไม่ได้นะ เจาะแล้วระเบิดนะครับ แช่ตู้เย็นก็มีนะครับ เพราะเมื่อก่อนมันเป็นแบตพวกนี้มันจะอยู่ในพวกรถบังคับเครื่องบินบังคับที่มีราคาสูงๆนะครับ มันไปแช่ตู้เย็นมันก็ยุบนะ ออกมาเจออากาศข้างนอกก็พองอีกนะครับ พวกนี้คือถ้ามันบวมจริงๆอ่ะบวมมากๆถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องทิ้งเป็นขยะ ขยะอันตรายนะเป็นขยะต้องแยกเป็นขยะอันตรายนะครับ หรือไม่ก็ไปทิ้งตามโรงงานที่เขามีถังขยะสำหรับ ทิ้งแบตเตอรี่ บางโรงงานเขามีถังขยะสำหรับทิ้งแบตเตอรี่เลยนะ แต่ว่าทั่วๆไปข้างนอกเราไม่เจอหรอกไอ้ถังขยะเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เขาจะมีถัง ผมเคยทำงานโรงงานเนี่ยเขาจะมีถังสำหรับทิ้งแบตเตอรี่โดยเฉพาะเลยนะครับ พนักงานก็จะแบตพวกนี้ไปทิ้ง แบตอะไรก็แล้วแต่แบตดูราเซลแบต ทั่วๆไปแบตถ่านก้อนถ่านกระดุม ถ่านไฟฉายถ่านอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบตลิเธียมชนิดแท่ง แบตลิเธียมไอออนลิเธียมโพลิเมอร์อะไรพวกนี้เขาก็ไปทิ้งกันนะครับ ก็คือถ้ามันบวมมากก็ต้องทิ้งอันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา จุดเชื่อมของแบตเนี่ยที่บอร์ดออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วเราค่อยยกบอร์ดออกมาทำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเชื่อมมันตรงนี้เลยเราไม่รู้ว่า มันจะ spark มันจะอะไรเปล่า แล้วก็ มันทำงานยากถ้าบอร์ดมันติดอยู่เนี้ยเดี๋ยวเราเอาจุดเชื่อมเนี่ยออกก่อนนะครับ แบตเนี่ยจะมี ก้อนละ10,000แอมป์นี่คือก้อนละ10,000แอมป์นะ10,000มิลลิแอมป์ไม่ใช่10,000แอมป์10,000มิลลิแอมป์10,000มิลลิแอมป์ก็ประมาณ10แอมป์มาแหละนะครับ แรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์ 10 แอมป์ก้อนแค่นี้ 3.7 โวลต์ 10 แอมป์คุณก็คิดดูแล้วกันนะว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ แบตตัวนี้นะครับไอ้ power bank ตัวนี้มันสเปคเขียนว่า 40,000 นะครับ เป็นของ Remax นะ Remax ก็คืออันนี้แท้แน่นอนนะครับ ค่อนข้างหนักนะ ไม่ได้หนักเพราะตะกั่วนะ หนักเพราะแบตเตอรี่เลย มันมีแบตเตอรี่เซลล์ทั้งหมด 4 เซลล์ ต่อขนาดนั้นอยู่นะครับ ก็คือเป็น 4 เซลล์ แล้วก็ยิงบวกบวกชนบวก ลบชนลบนะครับ ลวดเลยนะ4ก้อนก้อนละ10,000มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 40,000มิลลิแอมป์แท้ เอาง่ายๆ นะครับ ส่วนมากเลยผมจะเวลาไปเลือก power bank ก็คือถ้าเป็นยี่ห้อ no name ส่วนมากก็จะคือจะถือดู นะครับ แต่มันก็พูดยากที่จีนเขาบางทีเขาใส่เหล็กถ่วงแผ่นตะกั่วถ่วงมาอย่างเงี้ยนะมันก็พูดยากนะ ก็นะถ้าจะให้ดีก็คือซื้อกับแบรนด์แท้ไป ส่วนมากถ้าเป็น 40,000มิลลิแอมแบรนด์แท้มันก็จะอยู่ประมาณพันนะครับพันพันหน่อยๆนะครับ ถูกกว่าพันนี่ต้องลุ้นเอาแหละนะ ถูกกว่าพันต้องลุ้นเอา ซื้อมาก็คือคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่แกะมาดู นะครับ บางคนบอกโอ้ยผมอยู่ได้เป็นวันเลยมันต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าอย่าง ลูกเดียวกัน มือถือไม่ค่อยได้ใช้มันอาจจะชาร์จได้3วันนึกออกปะกว่าที่แบตมันจะเหลือสัก 30% อ่ะไอแบต power bank อ่ะนะครับ แต่บางคนเขาเป็นแบบ เกมเมอร์นะครับแล้วเขาขี้เกียจเอาไปชาร์จหรืออะไรเงี้ย เขาเล่นเกมรวดเดียว8ชั่วโมง power bank อาจจะล่วงไปถึง 50% แล้วนึกออกไหมคือมันขึ้นอยู่กับเกมที่เล่นอีกมือถือกินพลังงานแค่ไหนใช้พลังงานเยอะแค่ไหนอีกนะครับ ขึ้นอยู่หลายปัจจัยพูดง่ายๆนะ งั้นเทียบมันไม่ได้ทางที่ดีก็คืออยากรู้ก็คือแกะมาดูครับ หรือไม่ถ้ามีเครื่องประจุไฟกลับก็คือใช้ทั้งหมดจนศูนย์นะครับแล้วก็ลองประจุไฟกลับดูแล้วก็ดูว่า มันพลังงานเข้าไปทั้งหมดกี่วัตต์อย่างตัวนี้ถ้า 40,000 มิลลิแอมนะครับ 40,000 มิลลิแอม5 โวลต์ก็ประมาณสักกี่วัตต์วะ ประมาณ2นี่ตรงนี้มีเขียนนะสเปคในกล้องมองไม่เห็นแล้วแต่ผมจะบอกให้ฟังตรงนี้เขียนอยู่148วัตต์ชั่วโมงนะครับที่ 3.7 โวลต์วงเล็บไว้นะครับก็เนี่ยอันนี้148วัตต์ถ้าชาร์จกลับก็น่าจะได้ที่ประมาณ148แต่จริงๆไม่เต็ม 100% หรอกครับเพราะว่ามันจะต้องเหลือไฟไว้ที่แบตเตอรี่นะครับส่วนหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้โชว์ศูนย์แน่นอนแต่ว่ามันเป็นเทคนิคอะว่าเขารู้กันว่ามันแบตมันดึงศูนย์ไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะใช้ได้ชาร์จกลับได้ที่ประมาณสัก100วัตต์ถ้า100วัตต์ก็คืออาจจะแบบ เขาเขียนมา 40,000 ก็คือ น่าจะได้วัตต์แท้แล้วนะครับก็คือถ้าชาร์จกลับเข้าไปได้100วัตต์นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของข้อมูลเชิงเทคนิคเชิงช่างนะคนทั่วไปไม่รู้กันหรอกเอาเป็นว่าถ้าซื้อก็คือซื้อแบรนด์แท้ไปแล้วกันนะครับใครมั่นใจแบรนด์ไหนก็จัดแบรนด์นั้นนะ รอหัวแรงร้อนแล้วเราจี้เอาสายออกก่อนนะครับ บางคนบอกว่า3โวลต์5โวลต์ไม่ได้น่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวครับเวลาระเบิดแล้วไฟมันพุ่งอะไรก็เอาไม่อยู่นะเอาไว้ก่อน เราก็ยกบอร์ดออกแค่นี้เองไอ้จุดนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยไว้งี้นะครับ หรือถ้าอยากจะแกะแบตออกมาเช็คก็ได้แล้วแต่นี่เขาซีลไว้ปกติถ้าเป็นแบตอย่างเนี้ยแบรนด์อื่นๆเนี้ยที่จีนรุ่นอื่นๆนะครับ มันจะ ไม่ได้ห่อเซลล์ติดกันอย่างเงี้ยมันจะแยกแต่ละเซลล์แยกได้เลยแต่นี่คือเขาแพ็คติดกันก็ดีนะก็ดีมันก็กันบวมได้ระดับหนึ่งนะ คือมันบวมแหละแต่มันมีไอ้นี่รัดอยู่ว่าง่าย อ่ะเราได้บอร์ดมาแล้วนี่เรามาเช็คบอร์ดกันหลังบอร์ดตรงนี้จะเห็นว่าเป็นขี้เกลือนะครับแล้วก็มันหลุดปริ้นมันหลุดเดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูกันก่อน ถ้าซ่อมได้ผมก็ซ่อมให้เพื่อนนะแต่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็คือก็บอกมันไปตรงๆว่าพอร์ตเนี้ยเสีย อ๋อนี่ครับเห็นแล้ว ใช้ได้ช่องเดียวช่องนี้ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะขามันขาดอันนี้ก็ขาขาดไปช่องหนึ่ง นะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย ไปหาแปรงมาปัดให้มันสะอาดก่อน มันเป็นฝุ่น ตรงนี้คนทั่วไปก็ทำได้นะเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่ามันอะไรมันอันตรายนะครับ ต้องเข้าใจระบบมันอะ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์เลยก็คือซื้อใหม่ครับ <laughs> แต่นี้คือเราทำได้พวกมันก็เลยส่งมาให้ทำมันก็ขี้เกียจซื้อใหม่มันก็หลายตังค์นะถ้าซื้อใหม่ ซ่อมนี้ก็ มันก็ไม่เท่าไหร่ครับอยู่ในหลักร้อยงบ แบตเตอรี่เสื่อมอย่างเช่นแบตบวมผมก็มีขายนะ มีขาย นะครับ คือซ่อมเบ็ดเสร็จจบให้เลยอะถ้าซ่อมได้ผมก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ผมก็แจ้งเลยว่าซ่อมไม่ได้ซื้อใหม่ดีกว่า แต่ยังไงเราก็ต้องเอามาแกะเช็คแบบนี้แหละนะครับ นี่ที่มันชาร์จไม่เข้าแผ่นปริ้นมันหลุด แผ่นปริ้นมันลอก อันนี้ก็ลอกตรงกลาง สองขากลางหลุดส่วนมากจะสองขากลางหลุด มีใช้ได้ช่องเดียวคือช่องนี้เนี่ยช่องนี้ไม่หลุด แล้วก็ในแบตก็เริ่มบวมหน่อยๆแต่ว่ามันแพ็คมา สี่ก้อนมันแพ็คติดกันหมดเลยมันก้อนเดียวเอาไอ้ตัวแรปหนาเนี่ยมันแรปติดกันหมด แล้วก็เสร็จแล้วนะใช้ได้สองช่องนะ ช่องสุดท้ายเลยอ่ะมันซ่อมไม่ได้นะปิ้นมันหลุดไปเยอะ มัน ไม่มี ที่ให้ไอ้ตะกั่วมันจับ ทำได้แค่สองช่องช่องสองนี่ก็คือใช้ได้ละ อ่ะ test นะ test ช่อง fast charge ช่องกลางนะน่าจะเป็นช่อง fast กูลองก่อนเข้าป่ะ อ่ะออกเลยนะ ออกมา 1.7 1.7 ก็ถือว่าโอเคนะ 1.7 อ่ะเดี๋ยวลองอีกช่องหนึ่ง 1.7 เหมือนกันโอเค โอเคตอนนี้ใช้ได้สองช่องนะ แต่มันก็ไม่ดีอ่ะไอ้เหี้ยบอร์ดมึงอ่ะกูตีไปเลยใช้ได้ช่องเดียวเพราะว่าไอ้ปริ้นมันหลุดสองอันน่ะ ปริ้นมันหลุดคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วส่วนมาก เดี๋ยวลองชาร์จเข้าเครื่องบ้าง ชาร์จเข้าสลับกัน ดูว่าช่องชาร์จยังใช้ได้ปกติ โอเคอันเนี้ยอินเข้าแล้ว 1.4 อันนี้เท่าไหร่วะเพิ่งเคยวัดเหมือนกันอ่ะ อันนี้ 1.5 แต่ละช่องไม่เท่ากันเว้ย 1.5 โอเค อันนี้ชาร์จ เข้าได้ แล้วก็ปล่อยไฟออกได้ ผ่าน